เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณเด่นครับ แนะนำตัวคุณเด่นนิดนึงแล้วกันนะครับคุณผู้ฟัง คุณเด่นเขามีอาชีพเป็นรับเหมาก่อสร้าง แล้วก็จะรับงานรีโนเวทหรือไม่ก็งานซ่อมแซมทั่วไป เอาสเกลงานที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยคุณเด่นเขาเพิ่งจะเริ่มทำงานนี้ได้ไม่นาน เห็นบอกว่าตอนที่เกิดเรื่องมีลูกน้องเพียงแค่ 2-3 คนเท่านั้นนะ ตัวเขาก็เลยอยากลองด้วยงานเล็กๆไปก่อน โดยตัวคุณเด่นจะลงมือทำเองเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับ ตั้งแต่การสำรวจหน้างาน วางแผน แล้วก็ลงแรง ในวันหนึ่งคุณเด่นเขาได้รับการติดต่อจากลูกค้าคนหนึ่งที่ต้องการให้คุณเด่นช่วยรีโนเวทโรงแรมขนาดเล็ก ลูกค้าคนนี้เธอชื่อว่าคุณปราณีครับ คุณปราณีเธอบอกว่าเขาอยากจะปรับปรุงโรงแรมเพื่อให้เปิดใช้งานได้อีกครั้งโดยเร็วที่สุด ในตอนที่คุณเด่นได้ฟังรายละเอียดคร่าวๆ ตัวเขาเองก็ค่อนข้างจะสนใจนะ เพราะว่าจากที่คุณปราณีเขาพูดเนี่ยงานมันไม่ได้ดูซับซ้อนอะไรเลย โรงแรมมันมีขนาดไม่ใหญ่มาก และสเกลงานก็อยู่ในระดับที่ทีมงานของคุณเด่นทำงานได้ ซึ่งพอคุณปราณีเขาส่ง location มาให้ ไอโรงแรมที่ว่านี้มันดันอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง ซึ่งมันค่อนข้างไกลจากจังหวัดที่คุณเด่นอยู่ ในตอนนั้นตัวเขาเองคำนวณแล้วครับว่าถ้าไปกลับเนี่ยไม่คุ้มแน่ๆ คุณเด่นก็เลยปฏิเสธคุณปราณีไป แต่ทันทีที่เขาปฏิเสธ คุณปราณีกลับดูมีท่าทีที่ร้อนใจ แล้วก็เหมือนกับว่าเธออยากจะรีบๆอยากจะทำงานให้มันเสร็จอะไรประมาณนั้น คุณปราณีเธอคะยั้นคะยอให้คุณเด่นรับงาน ทันทีที่คุณเด่นปฏิเสธ ตัวเธอก็เสนอค่าจ้างที่สูงกว่าราคากลางของตลาดให้พอสมควร อีกทั้งยังบอกอีกนะครับว่าถ้ามันไกลมากนักเนี่ยเขามีที่พักให้ และที่พักเธอก็ไม่คิดเงินด้วย ซึ่งข้อเสนอที่2จากคุณปราณีนี้ครับ ถึงแม้คุณเด่นจะลังเลในตอนแรก แต่ท้ายที่สุดตัวเขาก็ตัดสินใจรับงานไปนะ เพราะว่าข้อเสนอที่ได้เนี่ยน่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้ว ในตอนก่อนเริ่มงานครับคุณผู้ฟัง แน่นอนละมันจะมีการดูหน้างานใช่ไหม ในวันนั้นคุณเด่นแล้วก็ลูกน้องอีกคนนึงได้ไปสำรวจสถานที่จริงก่อน ซึ่งในโรงแรมที่ว่านี้มันก็เป็นโรงแรมขนาดเล็กจริงๆเนี่ยแหละครับ โรงแรมมันจะมีตัวอาคาร3ชั้น แบ่งออกเป็น2ตึก นั่นก็คือตึก A แล้วก็ตึก B โดยภาพรวมกว่า 70% ของโรงแรมเนี่ยมันถูกตกแต่งเรียบร้อยหมดแล้วนะ เหลือเพียงแค่การเก็บงานแล้วก็การลงเฟอร์นิเจอร์ก็สามารถเปิดเข้าพักได้แล้ว ซึ่งส่วนงานที่คุณปราณีจ้างคุณเด่นก็คือจะเป็นส่วนงานที่อยู่เฉพาะชั้น3ของตึก A เท่านั้น เธออธิบายนะครับว่าสาเหตุที่ต้องการผู้รับเหมาใหม่ก็เป็นเพราะว่าผู้รับเหมาเก่ายกเลิกงานกลางคัน คนเก่าเขาบอกว่าเขามีปัญหาส่วนตัวนะ เธอว่าอย่างนั้น และเพราะแบบนี้นั่นแหละ คุณปราณีที่เป็นเจ้าของก็เลยต้องเร่งหาคนงานมาทำงานใหม่ มาทำงานต่อจากเดิมให้เสร็จ เพราะว่ากำหนดเปิดโรงแรมมันใกล้เข้ามาแล้วครับ มันจะมีทั้งฤกษ์ยาม มีทั้งอะไรก็ไม่รู้ที่ถูกเตรียมการเอาไว้ทุกอย่าง ถ้าโรงแรมยังทำไม่เสร็จ มันก็เท่ากับว่าคุณปราณีจำเป็นจะต้องเปิดโรงแรมตามฤกษ์ทั้งๆที่โรงแรมยังสร้างไม่เสร็จเลย ในวันที่สำรวจหน้างาน คุณเด่นกับลูกน้องก็เดินดูรอบๆตามปกตินะครับ เพื่อประเมินตัวงานว่าต้องทำอะไรบ้าง โดยรวมแล้วสถานที่มันก็ดูเรียบร้อยดีแหละ แต่ว่าในระหว่างที่สำรวจมันมีบางอย่างที่แปลกๆ ซึ่งอย่างแรกที่คุณเด่นเห็นก็คือในตอนที่เขาเดินผ่านระเบียง คุณเด่นเขาเหลือบไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ที่ขอบระเบียงไกลๆ ชายคนนั้นเขานั่งนิ่ง นิ่งแบบนั่งนิ่งเกือบ10นาทีได้ จนกระทั่งคุณเด่นหันไปสะกิดให้ลูกน้องดูแต่ปรากฏว่าพอหันหลังกลับมาอีกทีนึงชายคนนั้นเขาก็หายไปแล้ว ในตอนนั้นตัวเขาเองไม่ได้คิดเรื่องผีอะไรเลยนะครับ เพราะว่าตอนที่เจอเนี่ยมันเที่ยงตรง แดดกำลังจัดเลย มันคงไม่มีผีตัวไหนออกมาหลอกตอนแดดจัดๆแบบนี้ละมั้ง และบรรยากาศโดยรอบมันก็ไม่ได้น่ากลัวสักนิดเลยครับ และอีกจุดหนึ่งที่เจอก็คือในห้องหนึ่งของชั้น3ตึก A ในตอนที่เดินสำรวจคุณเด่นเจอรอยเหมือนกับว่ามันเป็นรอยเล็บที่ขูดอยู่บนผนัง และรอยที่ว่านี้เนี่ยมันมีสีน้ำตาลคล้ำคล้ายกับคราบอะไรสักอย่างลากยาวเป็นทาง ในตอนที่มองเห็นก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะ แต่คุณเด่นเองก็ไม่ได้พูดอะไร ตัวเขาคิดว่ามันอาจจะเป็นรอยเก่าหรือไม่ก็ฝีมือของผู้รับเหมาคนก่อนก็ได้ โดยหลังจากนั้น5วันมันก็ถึงวันกำหนดเริ่มงานใช่ไหม คุณเด่นกับลูกน้องอีก2คนครับ รวมตัวเองด้วยก็เป็น3คนก็เดินทางไปที่โรงแรมพอไปถึงตัวเขากับลูกน้องก็จัดการขนของใช้ส่วนตัวขึ้นไปไว้บนห้องพักบนชั้น2 ห้องตามที่คุณปราณีจัดเอาไว้ให้นั่นแหละ ซึ่งตอนนั้นมันเป็นห้องโล่งๆนะครับคุณผู้ฟังไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลย แต่ทั้ง3คนก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกเพราะว่ามาทำงานไม่ได้มาเที่ยว และงานที่มาทำก็มีจำกัดเวลาด้วยนะ ซึ่งการได้พักอยู่ที่หน้างานแบบไม่มีค่าใช้จ่ายมันก็ช่วยประหยัดเงิน ช่วยประหยัดเวลาในการเดินทางได้เยอะเลย ซึ่งพอขนของลงเสร็จใช่ไหม แต่ละคนก็จัดมุมของตัวเองวางกระเป๋าเตรียมที่นอน และหลังจากเก็บของเรียบร้อยก็เตรียมตัวเริ่มงานในวันแรกทันที ซึ่งหลังจากคุณเด่นแบ่งงานทำกับลูกน้อง พอแต่ละคนแยกย้ายไปทำงานตามที่ตกลงกันเอาไว้ คุณเด่นเองก็มานั่งทำงานอยู่ในห้องห้องหนึ่งคนเดียว ไม่นานครับ หลังจากที่คุณเด่นนั่งทำงานไปได้ประมาณ2ชั่วโมงได้มั้ง จู่ๆมันมีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้อง ชายคนนั้นเนี่ยเขาแต่งตัวธรรมดาใส่เสื้อยืดกางเกงยีนรวมๆแล้วก็แต่งตัวเหมือนผู้รับเหมาทั่วไปนั่นแหละ คล้ายกับคุณเด่นเลย ไอ้แวบแรกที่ตัวเขาเห็นก็ตกใจเหมือนกันนะ ตอนที่หันหน้าไปเจอ เพราะว่าในใจคุณเด่นเขาคิดเอาไว้ตอนแรกว่าน่าจะมีทีมเขาแค่ทีมเดียวแหละมั้งมาทำงานที่โรงแรมแห่งนี้ แต่หลังจากที่ได้คุยกับผู้ชายคนนั้น ชายคนนั้นเขาบอกว่าเขารับเหมางานอยู่ที่ชั้น2 และเขาก็ถามคุณเด่นว่ามีค้อนให้ยืมหรือเปล่า ซึ่งคุณเด่นเองเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ เดินไปหยิบค้อนในกล่องเครื่องมือให้ชายคนนั้น ก่อนที่ชายคนนั้นเขาจะรับค้อนไปแล้วก็พูดขอบคุณ แต่เขาเอาไปใช้แค่แป๊บเดียวนะ ไม่นานนักเขาก็เอามาคืนคุณเด่น และหลังจากนั้นเขาก็เดินหายออกจากห้องไปเลย ในตอนนั้นคุณเด่นเขาบอกว่าเขาพยักหน้ารับแล้วก็รับค้อนคืนก่อนที่เขาจะก้มหน้าก้มตาทำงานของตัวเองต่อใจหนึ่งคุณเด่นเขาก็คิดสงสัยเหมือนกันนะว่าทำไมคุณปราณีถึงจ้างช่างอีกทีมมาทำงานพร้อมกันแต่พอคิดไปคิดมาตัวเขาก็คิดได้ว่าหรือมันอาจจะเป็นเพราะว่าโรงแรมใกล้จะถึงฤกษ์เปิดแล้วล่ะมั้งคุณปราณีเธอก็เลยต้องการเร่งงานจ้างทั้งทีมคุณเด่นแล้วก็ช่างอีกทีมหนึ่งมาทำงานกันคนละส่วนอะไรทำนองนั้น ในส่วนที่นอนครับคุณเด่นกับลูกน้อง2คนนอนรวมกันใช่ไหมห้องนอนจะอยู่ในห้องเดียวกันเลยนะที่ชั้น2โดยนอนแยกกันคนละมุมซึ่งใน2วันแรกเนี่ยทุกอย่างปกติดีครับคุณผู้ฟังเพียงแต่ว่าไอ้คืนที่3ในขณะที่คุณเด่นกำลังนอนอยู่เขาดันกลับได้ยินเสียงคนเถียงกันแต่ในตอนนั้นเขาจับใจความไม่ได้นะครับว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยเขาเถียงอะไรกันคุณเด่นนอนฟังจนตัวเขาเองเริ่มรู้สึกรำคาญแล้วก็ตื่นขึ้นมาในตอนแรกเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นเสียงลูกน้องตัวเองเถียงกันหรือเปล่าแต่พอหันไปดูปรากฏว่าลูกน้องทั้งสองคนนอนหลับสนิทเลย และตอนที่ตื่นขึ้นมาเสียงนั้นมันก็เงียบไปแล้วด้วยคุณเด่นก็เลยคิดว่าตัวเองน่าจะฝันหรือเปล่าหรือไม่ก็หูแว่วไปเองพอคิดได้เขาก็ล้มตัวนอนต่อ ซึ่งในระหว่างที่คุณเด่นเขาทำงานอยู่ที่โรงแรมเรื่องแปลกๆเนี่ยมันก็มีเกิดขึ้นนะแต่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วก็สังเกตให้เห็นได้ตลอด อย่างลูกน้องของคุณเด่นคนหนึ่งในช่วงกลางคืนเขาชอบนอนละเมอเดินไปเปิดประตูแล้วก็ยืนค้างอยู่แบบนั้น คุณเด่นเนี่ยเห็นบ่อยจนถึงกับต้องลุกขึ้นไปเรียกแล้วก็ดึงลูกน้องให้กลับมานอน และพอถามไปในตอนเช้าลูกน้องคนนั้นเขาดันบอกว่าตัวเขาเองไม่รู้ตัวเลยว่าเมื่อคืนเขาทำอะไรลงไป อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของพวกเครื่องมือต่างๆที่ใช้ในการทำงาน เครื่องมือที่คุณเด่นกับลูกน้องใช้เนี่ยมันชอบย้ายที่เองคุณผู้ฟังหายอยู่บ่อยๆด้วยบางทีนะเอาไปวางอยู่ตรงมุมห้องใช่ไหมแต่พอจะหยิบใช้กลับไปเจอว่ามันอยู่อีกมุมนึงเฉยเลยบางทีก็ไปอยู่ใต้หมอนบ้างอยู่ใต้หมอนได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันหรือในบางครั้งก็หาไม่เจอจนต้องมานั่งเถียงกันว่าใครเป็นคนเอาไปหรือว่าใครเป็นคนย้ายไปหรือหยิบไป และที่หนักๆหน่อยก็คือหายไปเลยก็มีนะจนคุณเด่นต้องออกไปซื้อตามหน้างานอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งนอกจากนี้ครับทั้ง3คนเขายังเห็นรอยรองเท้ามันเป็นรอยรองเท้าที่ไม่ใช่รองเท้าของทั้ง3คนคุณผู้ฟังพอคิดภาพออกไหมด้วยความที่มันเป็นหน้างานแล้วก็เป็นไซต์งานใช่ไหมครับตามพื้นเนี่ยมันจะไม่ได้รับการทำความสะอาดอยู่แล้วมันจะมีทั้งฝุ่นทั้งดินและไอ้ฝุ่นกับดินที่ติดอยู่ที่พื้นเนี่ยแหละเวลารอยรองเท้าคนเดินไปเดินมามันจะเห็นชัดซึ่งไอ้รอยที่เห็นมันดันไม่ใช่รอยรองเท้าของทั้ง3คนมันเป็นรอยรองเท้าของใครก็ไม่รู้ทั้งที่การทำงานก็ทำอยู่ในชั้นเดียวกันตลอดและทั้ง3คนก็ไม่เคยเห็นคนนอกเดินเข้ามาในชั้นนี้เลยด้วย ผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งคุณเด่นเขาบอกว่าหลังจากที่ช่างอีกทีมหนึ่งเขามายืมค้อน หลังจากนั้นเนี่ยคุณเด่นก็ไม่เคยเห็นคนนั้นอีกเลยนะ ตัวเขาเองก็เลยไม่ได้ติดใจหรือว่าสงสัยอะไรเกี่ยวกับช่างคนนี้ แล้วก็อย่างที่บอกไปครับ ตลอดระยะเวลาที่คุณเด่นกับลูกน้องทำงานที่โรงแรม คุณเด่นกับลูกน้องก็จะเจอเรื่องแบบนี้แหละ วนไปวนมาอยู่ตลอด จนกระทั่งทั้ง3คนเขาเคยมานั่งคุยกันนะเขาคุยกันว่าไอ้เรื่องที่เจอเนี่ยมันอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับอะไรหรือเปล่า เพียงแต่ว่าวิญญาณที่เห็นเขาไม่ได้มาให้เห็นเป็นตัวเป็นตนแบบน่ากลัวอะไรทำนองนั้น และถึงทั้ง3คนเขาจะคิดแล้วก็คุยกันแบบนั้น คุณเด่นกับลูกน้องก็ไม่เคยคิดที่จะใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้หรอกครับ จนกระทั่งวันหนึ่งมันเป็นคืนสุดท้ายก่อนที่คุณเด่นจะตัดสินใจยกเลิกสัญญากับคุณปราณี และก็ไม่อยู่ทำงานที่นี่อีกต่อไป ในวันนั้นหลังจากทำงานเสร็จลูกน้องคุณเด่นทั้งสองคนก็ขออนุญาตดื่มนะครับ ซึ่งตัวคุณเด่นเองก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ เพราะว่าในวันนั้นทั้ง3คนทำงานกันเสร็จแล้ว แถมยังทำงานหนักด้วย ลูกน้องทั้งสองคนเขาคงอยากจะผ่อนคลายบ้างละมั้งครับ ซึ่งลูกน้องเขาก็ขอขึ้นไปนั่งดื่มกันบนชั้น3นะ เพราะว่าชั้น3เนี่ยระเบียงมันดีครับคุณผู้ฟังบรรยากาศดีวิวดีไปหมด ลมพัดเย็นสบายเหมาะกับการนั่งดื่ม ซึ่งคุณเด่นเองเขาก็เข้าใจแล้วก็อนุญาต แต่ว่าเขาย้ำไปว่าห้ามส่งเสียงดัง แล้วก็อย่าทำข้าวของเสียหายด้วย เพราะว่าห้องบนชั้น3ส่วนใหญ่งานมันจะใกล้เสร็จแล้วครับ และส่วนตัวคุณเด่นในวันนั้นเขาไม่ได้ไปร่วมวงนะ เพราะว่าตัวเขาเองเขาบอกว่าเขาเหนื่อยจากการทำงานมาทั้งวัน และปกติแล้วเขาก็ไม่ค่อยดื่มอยู่แล้ว เขาก็เลยปล่อยลูกน้องไปดื่มกัน แล้วก็ขอตัวลงมานอนพักที่ห้องบนชั้น2แทน คุณเด่นจัดมุมของตัวเองตามปกติ วางหมอน วางที่นอน แล้วก็ล้มตัวลงนอน โดยหลังจากที่คุณเด่นนอนหลับไปได้ไม่นาน ไม่นานนักตัวเขาก็ได้ยินเสียงคนเถียงกันอีกแล้ว เสียงเนี่ยมันคล้ายกับครั้งแรกที่ได้ยินเลย แต่ว่าเสียงมันค่อนข้างจะดังกว่าจนกระทั่งคุณเด่นลุกขึ้นมานั่ง ไอตอนที่ลุกขึ้นมานั่งเนี่ยสายตามันก็ยังเบลอๆใช่ไหม แต่พอสายตาปรับโฟกัสได้ ตัวเขาก็เห็นเงาของคนสองคนที่ยืนทะเลาะกันอยู่ไม่ไกลนัก ร่างทั้งสองยืนเถียงกัน ในตอนแรกเขาก็นึกนะว่าน่าจะเป็นลูกน้องทั้งสองคนที่ไปกินเหล้าบนชั้น3หรือเปล่า คงจะกลับลงมาเข้าห้องแล้วก็ทะเลาะกันอะไรทำนองนั้น ในตอนที่คุณเด่นกำลังมองร่างคนสองคนนั้นกำลังทะเลาะกันอยู่ ตัวเขาก็เริ่มสังเกตได้ว่าไอ้ภาษาที่คนสองคนคุยกันเนี่ยมันดูแปลกๆ เพราะว่าเสียงที่ได้ยินมันไม่ใช่ภาษาไทย คุณเด่นฟังไม่ออกนะครับว่าเขาพูดอะไรกัน แต่ว่าพอจะจับสำเนียงได้ว่ามันเป็นภาษาของประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งมันก็แน่นอนครับ ลูกน้องของคุณเด่นไม่มีใครพูดภาษาแบบนั้นได้เลย มันก็เลยทำให้คุณเด่นรู้ได้ในทันที ว่าไอ้คนที่เถียงกันอยู่สองคนตรงหน้า เขาไม่ใช่ลูกน้องตัวเองแน่ ซึ่งคุณเด่นเองก็แอบคิดเหมือนกันนะครับ ว่าคนสองคนนี้เขาเป็นขโมยที่แอบเข้ามาในโรงแรมหรือเปล่า ด้วยความที่โรงแรมนี้มันยังไม่ได้เปิดใช่ไหม ยังไม่มีคนอยู่ ระบบความปลอดภัยอะไรมันก็ยังไม่มีสักอย่าง ไอ้คนสองคนที่ว่านี้อาจจะเข้ามาขโมยของแล้วก็ไม่รู้ด้วยมั้งว่ามีคนอยู่ด้านใน คุณเด่นในตอนนั้นเขาพยายามตั้งสติแล้วก็เอื้อมมือไปหาของหนักๆเพื่อใช้ป้องกันตัวแต่ทันทีที่เขาพยายามจะขยับตัวคุณเด่นกลับพบว่าร่างกายของเขาขยับไม่ได้ตัวเขานอนนิ่งนอนค้างอยู่ในท่าเดิมเขารู้สึกเหมือนกับว่ามันมีอะไรบางอย่างกำลังกดทับตัวเอาไว้ในตอนนั้นตัวเขาลุกขึ้นหรือว่าส่งเสียงอะไรไม่ได้เลยหายใจก็ลำบากใจตัวเองก็เริ่มสั่น แต่แล้วจู่ๆในขณะที่คุณเด่นกำลังดิ้นไปดิ้นมาร่างของคนสองร่างที่กำลังทะเลาะกันอยู่ก็หยุดชะงักในตอนที่เห็นตัวคุณเด่นที่นอนนิ่งอยู่ก็เริ่มหัวใจเต้นแรงกว่าเดิมเขาพยายามหลับตาแล้วก็กลั้นหายใจแต่แล้วสิ่งที่เขากลัวที่สุดมันก็เกิดขึ้นเพราะว่าไอ้คนสองคนที่กำลังทะเลาะกันอยู่ที่หน้าประตูเขาค่อยๆหันหน้ามองมาทางคุณเด่นก่อนที่เขาทั้งสองคนจะก้าวเท้าเดินมาหาคุณเด่นทีละก้าวอย่างช้าๆในตอนนั้นตัวเขาอยากลุกหนีเหมือนกันนะครับอยากตะโกนเรียกใครให้ช่วยแต่ว่าร่างกายมันขยับไม่ได้จริงๆและในวินาทีนั้นคุณเด่นก็เห็นภาพทั้งหมดชัดเจนว่าร่างของคนตรงหน้าร่างหนึ่งเป็นผู้ชายส่วนอีกร่างหนึ่งเป็นผู้หญิงลักษณะคล้ายกับทอม แล้วไอ้ส่วนที่ช็อกที่สุดก็คือใบหน้าของคนทั้งสอง ใบหน้าของคนทั้งสองมันเต็มไปด้วยแผลแล้วก็กลิ่นเหม็นเน่าโลหิตสีแดงไหลออกมาจากศีรษะก่อนที่เสียงของหนึ่งในสองคนที่ว่านี้จะเริ่มพูดขึ้นมา แต่ครั้งนี้เขาพูดเป็นภาษาไทยนะคนคนนั้นเขาพูดขึ้นมาว่า เขาเห็นเราแล้ว
เขาเห็นเราแล้ว
ในวินาทีนั้นคุณเด่นตกใจสุดขีดโดยที่ไม่นานหลังจากนั้น ร่างกายของเขาก็กลับมาขยับได้อีกครั้ง มันเหมือนกับว่าพอเขากลัวจนสุดขีดร่างกายมันก็หลุดออกมาเองคุณเด่นใช้แรงเฮือกสุดท้ายพุ่งตัวลุกขึ้นจากที่นอนก่อนที่จะวิ่งออกจากห้องทันทีโดยในระหว่างที่ตัวเขากำลังวิ่งลงบันไดตัวเขาดันกลับได้ยินเสียงโวยวายดังขึ้นมาจากชั้น3นั่นก็คือชั้นบน และจากเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันก็คือเสียงของลูกน้องคุณเด่นทั้งสองคนที่ขึ้นไปดื่มเหล้าเนี่ยแหละครับลูกน้องทั้งสองคนเขาตะโกนแล้วก็พูดเสียงดังด้วยความตกใจซึ่งใจหนึ่งของเขาในตอนนั้นก็กลัวนะแต่ใจหนึ่งก็เป็นห่วงลูกน้องเหมือนกันท้ายที่สุดคุณเด่นก็เลยตัดสินใจวิ่งวนขึ้นไปหาลูกน้องที่ชั้น3และวินาทีที่เห็นลูกน้องนั่นแหละตัวเขาก็กลั้นขำไม่อยู่จากที่กำลังกลัวกลายเป็นว่าความกลัวลดน้อยลงกลายเป็นความตลกมากกว่า เพราะว่าคุณเด่นเห็นลูกน้องทั้งสองคนกำลังตกใจแล้วก็ร้องไห้เสียงดังทั้งสองคนเขากอดกันอยู่นะครับแล้วก็เรียกคุณเด่นใหญ่เลย ซึ่งในตอนนั้นคุณเด่นเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับเขาพยายามตั้งสติแล้วก็รีบวิ่งเข้าไปลากลูกน้องออกมาจากจุดนั้นก่อนที่ทั้ง3คนจะรีบวิ่งขึ้นรถกระบะแล้วก็ออกมาจากโรงแรมแห่งนั้นทันที แต่ถึงจะออกจากโรงแรมกลางดึกในเช้าวันรุ่งขึ้นก็ต้องกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าทั้งเสื้อผ้าทั้งอุปกรณ์ต่างๆอยู่ในโรงแรมหมดเลยคุณเด่นเขาบอกลูกน้องว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงรอฟ้าสว่างก่อนแล้วกันฟ้าสว่างเมื่อไหร่ค่อยกลับไปเคลียร์ของและเดี๋ยวตั้งสติได้เมื่อไหร่เรื่องที่เจอค่อยเอามาคุยกันแล้วกัน ลูกน้องคุณเด่นเขาเล่าให้ฟังนะครับว่าในตอนนี้เขาทั้งสองคนกำลังนั่งดื่มอยู่บนชั้น3ในตอนที่ดื่มเนี่ยมันไม่เป็นอะไรหรอกแต่จู่ๆมันดันมีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องก่อนที่ชายคนนั้นจะขอว่าขอดื่มด้วยได้ไหมพอพูดจบเขาก็นั่งยองๆอยู่ข้างๆลูกน้องคุณเด่นเนี่ยแหละแล้วก็ทำท่าเลียริมฝีปากเหมือนกับคนกำลังหิวหรือว่าอยากกินอะไรสักอย่าง ซึ่งทันทีที่ลูกน้องคุณเด่นเห็นนะเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นช่างจากทีมอื่นเนี่ยแหละเพราะว่าคุณเด่นเคยเล่าให้ฟังไงว่ามีคนมายืมค้อนจำได้ไหมคุณผู้ฟังในตอนต้นคลิปวิดีโอนั่นแหละลูกน้องคนหนึ่งเขาก็เลยรินเหล้าให้พอรินให้แก้วหนึ่งปุ๊บผู้ชายคนนั้นก็คว้าแก้วแล้วก็ไม่ได้ดื่มแบบช้าๆนะคือยกซดเลยรวดเดียวหมดแก้วพอดื่มหมดปุ๊บเขาก็วางแก้วที่เดิมแล้วก็ทำท่าแบบชี้นิ้วอ่ะเหมือนขออีกแก้วหนึ่งลูกน้องคุณเด่นก็เทให้อีกเต็มแก้วอีกทีนี้เขาก็คว้าอีกดื่มอีกซดรวดเดียวหมดเลยปกติแล้วคนทั่วไปทำแบบนี้ไม่ได้นะครับคุณผู้ฟังตุยนะบอกก่อนซดรัวๆแบบนี้ แล้วหลังจากแก้วที่2นะเขาก็มีแก้วที่3จนท้ายที่สุดเหล้าเริ่มจะหมดมั้งครับผู้ชายคนนั้นเขาก็พูดขึ้นมาคำนึงว่าขอขวดนึงเลยได้ไหม โดยที่ลูกน้องคุณเด่นเขาก็เห็นว่าไอ้คนนี้เนี่ยมันน่าจะหิวแหละเขาก็เลยพยักหน้าให้พอพยักหน้าปุ๊บผู้ชายคนนั้นเขาก็คว้าขวดเลยก่อนที่เขาจะยกขวดซดดื่มอึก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 แป๊บเดียวหมด ซึ่งไอ้ดื่มเหล้าหมดขวดทันทีนี่ว่าแปลกแล้วแต่ที่น่าแปลกอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับคือไอ้น้ำที่มันผ่านลำคอของผู้ชายคนนั้นเนี่ยพอดื่มผ่านลำคอปุ๊บมันดันไหลออกมาจากกางเกงเหมือนกับว่าเขาฉี่รดกางเกงในตอนแรกลูกน้องคุณเด่นสองคนก็มองแบบงงๆนะแต่พอมองไล่ไปไล่มาไม่ใช่นี่หว่าไอ้น้ำที่เขาดื่มเนี่ยมันไหลออกมาจากท้องปรากฏว่าใบหน้าของเขาเริ่มบวมอืดขึ้นแก้มปริผิวหนังเริ่มแตกก่อนที่ดวงตาทั้งสองข้างของชายคนนั้นจะเริ่มโปนออกซึ่งพอมองไปมองมาก็รู้ได้ในทันทีว่าไอ้ร่างที่เห็นเนี่ยมันคือร่างของคนอันไร้วิญญาณที่มันเริ่มอืดแล้ว ซึ่งพอลูกน้องทั้งสองคนเขาเห็นภาพนั้นนั่นแหละครับขาอ่อนไปหมดเลยจากที่เมาอยู่แล้วขาสั่นเดินไม่ได้ก็เลยร้องโวยวายนั่งกอดกันอยู่แบบนั้นนั่นแหละจนกระทั่งคุณเด่นวิ่งขึ้นชั้น3มาช่วย พอลูกน้องทั้งสองคนลืมตาขึ้นมาอีกทีภาพของชายที่บวมอืดคนนั้นก็หายไปแล้ว ซึ่งในเช้าวันนั้นครับหลังจากที่คุณเด่นได้ฟังเรื่องราวของลูกน้องตัวเองตัวเขาเองก็โทรไปหาคุณปราณีนะแล้วก็ขอยกเลิกสัญญาเลย ซึ่งงานที่ทำเสร็จแล้วก็ขอหักลบจากส่วนที่จ่ายไปแล้วอะไรทำนองนั้นครับเหมือนกับว่าจ่ายราคาตามงานที่เสร็จนั่นแหละโดยในแว็บแรกคุณเด่นเขาก็คิดนะครับว่าคุณปราณีน่าจะโกรธหรือว่าต่อว่าอะไรสักอย่างแน่นอนเพราะว่าตัวเขาเองรับงานแล้วทำไม่เสร็จแต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเลยเพราะว่าคุณปราณีไม่ได้พูดอะไรสักคำเลยเหมือนกับว่าเธอรับฟังอย่างเดียวและในตอนนั้นเองคุณเด่นก็พยายามถามนะว่าคุณปราณีเล่าให้ผมฟังได้นะว่ามันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นที่โรงแรมเผื่อผมช่วยได้ผมจะได้ช่วยอะไรทำนองนั้น แต่ไม่ว่าคุณเด่นเขาจะพูดยังไงคุณปราณีเธอก็ปากแข็งนะครับเธอไม่ยอมบอกท้ายที่สุดคุณเด่นก็เลยตัดสินใจยกเลิกงานนั้นจริงๆ ก่อนที่ในช่วงสายทั้ง3คนจะกลับเข้าไปเอาของที่โรงแรมแล้วก็ขับรถกลับจังหวัดบ้านเกิดที่รับงานอยู่เป็นประจำ หลังจากนั้นหลายเดือนผ่านไปคุณเด่นเองก็ได้รับงานใหม่ที่อยู่ไม่ไกลจากโรงแรมแห่งนั้นนะครับตัวเขาเองมีโอกาสขับรถผ่านคุณผู้ฟังและตอนขับรถผ่านเนี่ยแหละโรงแรมมันก็เปิดให้บริการแล้วนะไอโรงแรมของคุณปราณีเนี่ยแต่เท่าที่คุณเด่นเขามองเข้าไปเขาเห็นที่ลานจอดรถมันมีรถจอดอยู่เพียงแค่1หรือไม่ก็2คันเท่านั้น ถ้ามีรถจอดอยู่แค่นั้นมันก็แสดงว่าโรงแรมมันเงียบมากๆครับและหลังจากนั้นคุณเด่นเองก็ดันบังเอิญรู้ประวัติคร่าวๆของโรงแรมด้วยรู้จากพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่หน้างานใหม่เนี่ยแหละที่เขาบอกว่าโรงแรมแห่งนั้นเดิมทีไม่ใช่ของคุณปราณีนะแต่ว่าเธอซื้อต่อมาอีกทอดหนึ่งซึ่งหลังจากซื้อมาก็เอามารีโนเวทใหม่ ซึ่งไอ้ก่อนหน้าที่จะมารีโนเวทเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรหรอกครับเพราะว่าเห็นมีลูกค้าเข้าพักอยู่พอสมควรแต่หลังจากที่คุณปราณีซื้อต่อแล้วก็ได้จ้างช่างมารีโนเวทเนี่ยแหละมันได้เกิดเรื่องผู้รับเหมาทะเลาะวิวาทกันถึงขั้นปลิดชีวิตกันเองเลยนะ โดยหลังจากที่เคลียร์สถานที่เรียบร้อยหมดแล้วคุณปราณีก็จ้างคนใหม่เข้ามารับงานต่อเพราะว่างานเดิมยังไม่เสร็จ แต่คนใหม่ก็ทำไปได้ไม่ถึงครึ่งเขาก็มาขอยกเลิกสัญญา โดยเหตุผลเนี่ยก็จะเหมือนกับคุณเด่นเป๊ะๆเลยนั่นก็คือเขาเจอผีหลอก โดยหลังจากนั้นก็จะมีช่างอีกหลายทีมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทีมปูนทีมไฟทีม interior อะไรก็แล้วแต่เจอหมดเปลี่ยนช่างบ่อยมากแต่จนแล้วจนรอดคุณปราณีก็ทำโรงแรมจนเสร็จนะครับแล้วก็เปิดตามฤกษ์แต่ไม่ว่าฤกษ์เปิดโรงแรมมันจะดีแค่ไหนถ้าโรงแรมยังเฮี้ยนอยู่แบบนั้นเนี่ยมันก็น่าจะไปไม่รอดหรอก โดยที่พี่วินมอเตอร์ไซค์เขาก็เล่าให้คุณเด่นฟังนะว่าตัวเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้เกิดเหตุการณ์ปลิดชีวิตกันเองของช่างเนี่ยมันเกิดเหตุที่ตึกไหนหรือว่าชั้นอะไร เขารู้เพียงแค่ว่ามีคนเสียชีวิตที่ตึกตึกนั้น และถ้าให้คุณเด่นเดานะครับคุณผู้ฟังคุณเด่นคิดว่าเขาอาจจะเสียชีวิตในห้องที่คุณเด่นกับลูกน้องพักอยู่ที่ชั้น2นั่นแหละ ซึ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันก็ยังคงค้างคาอยู่ในใจคุณเด่นมาจนถึงทุกวันนี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีคำตอบชัดเจนแต่ไอสิ่งที่เจอมันก็ทำให้คุณเด่นรู้สึกแล้วก็ทำให้เขาไม่คิดอยากจะกลับไปที่นั่นอีกเลย คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยลำโพงใต้หมอนจากแบรนด์โตเกียวฮิวแมนนะครับคุณผู้ฟังลำโพงใต้หมอนตัวนี้ใช้เทคโนโลยีส่งเสียงผ่านแรงสั่นสะเทือนเพียงแค่คุณสอดลำโพงเอาไว้ใต้หมอนคุณจะสามารถฟัง Podcast ได้หลับสบายทั้งคืนโดยที่เสียงจากลำโพงจะไม่ไปรบกวนคนข้างๆเลยแม้แต่นิดเดียว หลับสบายไม่ปวดหูไม่ต้องใส่หูฟังตลอดคืน คุณผู้ฟังเคยได้ยินคำนี้หรือเปล่า บางทีนะคนที่เขาเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์เดิมๆเนี่ยหรือว่าในพฤติกรรมที่เดิมๆก่อนที่จะเสียชีวิต ตัวเขาเองหรือว่าวิญญาณของเขาเองหลังจากที่ไม่มีร่างกายอยู่บนโลกใบนี้แล้ว วิญญาณเขาก็จะวนเวียนทำพฤติกรรมเดิมๆ อย่างเช่นเรื่องราวของคุณเด่นนี้ครับที่ช่างทั้งสองคนเขาทะเลาะกันใช่ไหม พอตุยปุ๊บตุยพร้อมกัน พอกลายเป็นวิญญาณวิญญาณก็วนเวียนมาทะเลาะกันอยู่ในจุดเดิม นั่นก็คือห้องบนชั้น2ห้องที่คุณเด่นกับลูกน้องได้นอนพักกัน คุณเด่นเขาบอกผมนะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าห้องนี้หรือเปล่า แต่เขามั่นใจว่าเป็นตึกนี้แน่นอน เพราะว่าไอ้เสียงที่ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเนี่ยมันได้ยินบ่อยครับ แต่ก็หาสาเหตุไม่ได้ในช่วงแรกๆ ท้ายที่สุดไอ้ตอนที่เขาสลึมสลือเขาดันเห็นเป็นภาพ และการเห็นเป็นภาพเนี่ยแหละมันก็ระบุได้ชัดเลยว่าคนทั้งสองคนกำลังทะเลาะกันอยู่ เรื่องที่คุณเด่นเจอกับเรื่องที่พี่วินมอเตอร์ไซค์เขาเล่าให้ฟังมันก็เลยมีส่วนคล้ายกันพอมีส่วนคล้ายกันคุณเด่นก็เลยเริ่มมีความมั่นใจ ว่าไอ้เรื่องเล่าจากพี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันอาจจะมีเค้าโครงความจริง หรือไม่แน่นะมันอาจจะเป็นเรื่องจริงเลยก็เป็นได้ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณเด่น ตัวคุณเองคิดว่าสิ่งที่พี่วินเขาเล่าให้ฟังกับสิ่งที่คุณเด่นเขาเจอ มันคือเรื่องเดียวกันหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิก ทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ